ทำบุญไว้ค่ะอิหยังสิเกิดขึ้นทำบุญไว้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวชีวิตมันจะดีเองค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะอยู่วัดโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะร่ำรวยค่ะเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินค่ะพี่น้องสาธุ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะลงถ้ำพญานาคราชประกาศจะมีพญานาคราชเนาะค่ะอยู่ในโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอเบิกทรัพย์เนาะค่ะเพื่อที่จะไปทำบุญสร้างบารมีแล้วก็ ไปดำรงชีพเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะช่วงนี้ก็ตะเวนแก้บนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามีโชคมีลาภเนาะค่ะงวดที่แล้ว เบิ่งอีหยัง บางคนเนาะค่ะที่ถามไทยเขามาว่า เจี๊ยบบ่ได้ให้แนวทางคือแต่กี้บ่เนาะค่ะ ตอบบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่ว่าละแล้วแต่โอกาสเนาะค่ะพี่น้องแต่รัฐบาลงวดนี้ก็ มักศูนย์เนาะค่ะพี่น้องมักศูนย์ เสียงกะค่อนข้างที่จะดังแน่เนาะค่ะได้ยินบางไม่ได้ยินบางกะขอโทษขออภัยแต่ว่าข่อยกะใส่ไมค์อยู่ มันก็น่าสิได้ยินอยู่ดอกพี่น้อง ฝนนี่หยังตกเป็นชั่วโมงละมาวัดประมาณชั่วโมงกว่าละมั้งเนี่ย ยังบ่ทันหยุดอยู่ อืมรอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาลงถ้ำแล้วค่ะเข้าโบสถ์ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์รวมถึงบารมีปู่นาคราชเนาะค่ะ กะมาครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้องบ่เคยมากะแล้วแต่บุญสัมพันธ์เนาะค่ะกะกะเบิดมื้อละขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เนาะค่ะแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ว่าเฮาจะได้ไปพ้อวัดใดเนาะค่ะ เจี๊ยบก็บ่ได้มีเงินทองอิหยังมากมายดอกพี่น้อง แต่เงินจากที่ทำงานแล้วก็เงินที่องค์เทพเทวาเทวดาปู่พญานาคเพิ่นให้เนาะค่ะแล้วก็ดวงจิตดวงวิญญาณตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะที่เพิ่นอำนวยอวยชัยให้โชคลาภเนาะค่ะ เพิ่นให้มาทำบุญสร้างบารมีร่วมกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องส่วนมากเจี๊ยบก็ได้เงินจากโชคลาภเนาะค่ะแล้วก็เงินทำงานเงินทำงานก็จะเป็นหลักเนาะค่ะแต่ช่วงนี้ก็บุญวาสนานำส่งเนาะค่ะถือเลขดูหลาย ถือเลขก็ บ่อยเนาะค่ะก็เลยมีเงินเดินสายทำบุญแน่เนาะค่ะพี่น้องทำตามกำลังค่ะ เฮามีหน่อยเฮาก็ทำหน่อยเนาะค่ะคนเฮาบ่จำเป็นต้องแบบร่ำรวยดอกพี่น้องจังทำบุญเจี๊ยบก็หาเช้ากินค่ำแล้วก็ ห้องเช่าเขาซื้อภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็ใดๆก็ตามแต่ก็ ทำบุญไว้ค่ะอิหยังสิเกิดขึ้นทำบุญไว้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวชีวิตมันจะดีเองค่ะพี่น้องอยากถือเลขบ่ยากค่ะถ้าไผเฮ็ดตามที่เจี๊ยบเว้าบ่ถือกะ เหยียบขี้มาทาปากโลดพี่น้องภาษาบ้านข่อย ก็คือการทำบุญนั่นแหละพี่น้องอืมเป็นคนดีซอยเหลือคนอื่นยามเขาเดือดร้อน เพราะว่าจะเป็นเอิ้นหมู่กินข้าวเด็กก็ได้บุญละพี่น้องการทำบุญบ่จำเป็นต้อง บ่จำเป็นต้องเฮ็ดนำวัดเนาะค่ะ เฮ็ดอย่างอื่นมันก็ได้บุญพี่น้องเป็นหูอื้อๆไหมมันอยู่ใกล้ถนนหรือว่าไกลอิหยัง รถสวนไปสวนมา ก็ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องทำบุญค่ะ ถ้าเฮามีบุญพร้อมแล้วมีบารมีแล้วเนาะค่ะพี่น้องซื้อเลขหยังมันก็ถืกหลับหูหลับตาซื้อมันก็ถืก ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะผู้ใดสิเว้าหยังให้เฮากะแล้วแต่เขาเนาะค่ะเฮาบ่ต้องไปยึดติด เฮาบ่ต้องไปใส่ใจเนาะค่ะเฮ็ดชีวิตของเฮาให้มีความสุข ใช้ชีวิตเฮาให้มีความสุขแล้วก็เกิดบุญบารมีที่สุด เป็นเว้าแบบหนักปากแน่มื้อนี้จักมันเป็นหยังล่ะพี่น้องสงสัยมันเมื่อยเนาะเพราะว่าตะเวนทำบุญมากะ ประมาณ หาสถานที่เนาะค่ะเมื่อเช้าตื่นขึ้นมากะ ไปถวายสังฆทานเนาะค่ะถวายปัจจัยสร้างโบสถ์ตามกำลังที่ได้มาเนาะค่ะได้โชคได้ลาภกะ วนอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง วนเออวนแก้บนก่อยบ่เป็นหยังหรอกบางเทื่อก่อยแบบ บนบานศาลกล่าวหรือขอองค์เทพเทวาไว้ถ้ามีดวง อ่ามีโชคมีลาภข่อยก็บนไว้เก้าหม่องข่อยก็แก้บนเก้าหม่องผู้เดียวข่อยเนาะค่ะให้คิดแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่จะคอมเมนต์อีหยังใดๆก็ตามแต่ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกหยังคันฮู้ปานนั้นก็ขายไร่ขายนาขายรถขายบ้านขายทุกอย่างมาซื้อเลขแล้วเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็หลับหูหลับตาซื้อไปซั่นล่ะ แต่สิ่งที่ข่อยตระหนักอยู่ในใจก็คือว่าถ้าเฮาทำบุญมากพอหรือว่าเฮามีบุญบารมีมากพอหลับหูหลับตามันก็ถืกเลขพี่น้องหลับหูหลับตามันซื้อมันก็ถืกเลขประมาณนั้นล่ะ อยู่ไกลหนทางอยู่ไกลน้ำตกแน่หูก็จะอื้อแน่ล่ะพี่น้อง ครั้งแรกเนาะค่ะที่มาวัดโบสถ์ ก่อนที่จะออกจากบ้านข่อยบ่ฮู้ดอกว่าข่อยสิมีบุญสัมพันธ์กับสถานที่ใดข้อยก็ อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานหากลูกหลานมีบุญสัมพันธ์กับ อ่ากับวัดใดสถานที่ใดเป็นเว้านะ กับสถานที่ใดก็ ให้มีโชคมีลาภ ก็ให้ได้ไปร่วมบุญประมาณนั้นล่ะพี่น้อง บางเทื่อก็เว้าข้อยก็หลงคำเว้าเด้เพราะมันมีเสียงรถเนาะบางเทื่อเว้ากับหมู่เจ้าจังซี่ข้อยก็หลงคำเว้ารถมันผ่านไปผ่านมา ได้ฤกษ์ยังโบสถ์เก่า มันจะเป็นโบสถ์เก่าข้างในเท่าที่เบิ่งข้อยก็เบิ่ง ข้อยก็เบิ่งใน Google พอมาฮอดหน้าวัดก็ลองเบิ่งใน Google ในแบบ คนที่เขามาทำบุญเนาะค่ะที่เขาลงคลิปอิหยังไว้เนาะค่ะเห็นบอกว่าข้างในก็ จะมีพญานาคองค์สีฟ้าเนาะค่ะแต่บ่รู้ว่าพระนามหยังเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปสักการะขอพรพร้อมๆกันค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะค่ะ สู้ๆค่ะพี่น้องอดเอา ขยันทำบุญสร้างบารมีชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ถามว่ารัฐบาลมาหยังกะมักศูนย์เนาะค่ะ แต่ใดๆก็ตามแต่เดี๋ยวมือหวยออกมาเจอกันอีกทีค่ะ ข่อยซื้อข่อยก็ซื้อมั่วๆนั่นล่ะอาศัยแต่บุญเจ้าของนี่ล่ะถือเลขประมาณนั้นล่ะพี่น้อง มีหยังกะทักไว้ในแชทเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ อืม อยากถือเลขเนาะค่ะ อยากมีโชคมีลาภมาขอแนวทางข่อยข่อยบ่ได้ให้ทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่บุญสัมพันธ์แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาหรือใดๆก็ตามแต่ที่ข่อยนับถือ อืม จังหวะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาเนาะค่ะ บางงวดก็ให้บางงวดก็บ่ให้ให้คิดเสียว่ามันบ่มีไผถือเลขทุกงวดเนาะค่ะให้ไปบ่ถือข่อยก็ย้านเป็นกรรมเนาะค่ะบางเทื่อให้ไปบ่ถือข่อยก็ถูกด่าเนาะค่ะพี่น้องโปรดเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องทำบุญสร้างบารมีพาพี่พาน้องเบิ่งความสวยงาม ตามวัดวาอารามดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องทำบุญไว้หลายๆค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีถูกหวยแน่นอนค่ะ มักซื้อเลขแต่ต้องมักทำบุญค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมคลิปแล้วค่ะ ฟังจนจบเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยวิทย์นี้วิทย์สินค่ะ ขอบคุณค่ะ